สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ประภาสองแปดเก้านะคะไหมบ้านหมี่บายประภา นำผ้าไหมสวยๆมาให้ชมอีกแล้วนะคะวันนี้เป็น คละกันนะคะ สองตะกอสามตะกอนะคะห้าตะกอค่ะ สนใจผ้าไหม add ไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะมาชมผ้าผืนแรกนะคะเป็นผ้าลายโบราณนะคะ ผ้า สมอนะคะ ผ้าสมอแต่โทแบบนี้นะคะเป็นสมอแบบพิเศษนะคะสมอแบบนี้ มีจุดขาวๆภาษาเขมรเขาเรียกว่าสมอจักราสมอจักรานะคะ เป็นลายพิเศษนะคะมีขาวๆเห็นไหมคะ เต็มผืนนะคะ เป็นผ้าสมอนะคะ แบบพิเศษนะคะ ชมชัดๆจะเป็นแบบนี้นะคะลายเล็กๆนะคะแบบนี้เต็มผืนนะคะ สนใจผ้าผืนนี้นะคะทักมาค่ะผืนละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะผ้าไหมสวยๆ ผ้าผืนนี้เป็นผ้าลายโบราณนะคะโบราณแบบพิเศษด้วยนะคะไม่ใช่สมอผ้าสมอธรรมดานะคะ ผืนต่อไปค่ะเป็นผ้าสามตะโก ทอลายโบราณแบบนี้นะคะ คล้ายๆโฮลแต่ไม่ใช่โฮลนะคะ ผ้าสามตะโกนะคะลายโบราณนะคะผืนนี้ผืนละ สองพัน บาทค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ สองพัน บาทค่ะ ผืนนี้ สนใจทักมานะคะ เป็นฝีมือคนในหมู่บ้านนะคะ บางทีเราก็รับจากคนในหมู่บ้านนะคะรับซื้อบ้างรับมาช่วยขายบ้างนะคะแล้วก็รับจากแหล่งที่มีชื่อเสียงนะคะที่มีคุณภาพมาด้วยนะคะ สนใจทักมาค่ะ ผืนต่อไปค่ะ สามตะโก โทด้วยไหมบ้านนะคะ ผ้าผืนนี้โทด้วยไหมบ้านค่ะ ลายฉัตรกับกระต่ายนะคะ ผืนนี้ประมาณ เมตรแปดสิบนะคะ หนึ่งเมตรแปดสิบเซนนะคะ แต่เป็น สามตะโกโทด้วยไหมบ้านค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ สนใจผ้าไหมบ้านนะคะ ผืนละ สองพัน บาทค่ะ ผืนละ สองพัน บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนละ สองพัน บาท ผ้าทอด้วยไหมบ้านนะคะ กระต่ายน้อยนะคะ น่ารักค่ะ ผืนต่อไปค่ะ สามตะโกโทด้วยไหมบ้านนะคะ เป็นผ้าสามตะโกนะคะ แบบนี้ โทด้วยไหมบ้านค่ะ ผืนละ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ผืนละ สองพันหนึ่งร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนละ สองพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ เป็นสามตะกอทอด้วยไหมบ้านนะคะ ผ้าไหมสวยๆค่ะ ผืนต่อไปค่ะ สามตะโกทอด้วยไหมบ้าน อีกผืนหนึ่งนะคะ ผืนนี้ ม่วงอมชมพูนะคะ สามตะโกทอด้วยไหมบ้านแบบนี้ เป็นลายแบบนี้นะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบสีม่วงนะคะ หลายสีเลยค่ะ ม่วงเขียวชมพูฟ้าเหลืองนะคะ สีสวยๆนะคะ ไหมบ้าน สนใจทักมานะคะ ผืนละ สองพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ สองพันหนึ่งร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนนี้ไหมบ้านนะคะ สามตะโกโทด้วยไหมบ้าน ผืนต่อไปนะคะ สามตะโกค่ะ ผ้าสามตะโกนะคะ แบบนี้ เนื้อผ้าสวยมากนะคะ สนใจทักมาค่ะ ผืนละ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปค่ะ สามตะโกนะคะ เป็นผ้าสามตะโกสีเรียนนะคะ สีเรียนธรรมชาติค่ะ สนใจทักมานะคะ ผืนละ สองพัน บาทค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนละ สองพัน บาทค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี มีของแถมนะคะ ผืนต่อไปค่ะ สามตะโกเครือสมอสวยๆนะคะ ผืนนี้ ลายแบบนี้นะคะ สามตะโกเครือสมอ สีออกม่วงๆนะคะ ลายเล็กละเอียดมากค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ สองพันสองร้อย บาทค่ะ ผืนละ สองพันสองร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผ้าไหมสวยๆค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ห้าตะกอทอยกดอกนะคะ เป็นผ้าแบบนี้ ผืนละ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ ผืนละ สองพันเก้าร้อย บาท ราคานี้ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี ต้องขออภัยนะคะ ยกไปพับไปค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ห้าตะโกโทยกดอกนะคะ เม็ดพริกไทยนะคะ สมปักปูมนะคะ ชายครุยค่ะ เป็นลายขอเจ้าฟ้านะคะ เป็นขอผสมขิดด้วยนะคะ ขอผสมแบบนี้นะคะ แบบเก่ากับแบบใหม่ผสมกัน สมปักปูมชายครุยค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ สามพันสองร้อย บาทค่ะ ผืนละ สามพันสองร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ สามพันสองร้อย บาท ขอแบบนี้นะคะ ผืนต่อไปนะคะ ผืนนี้พิเศษ ห้าตะโกโทยกดอกนะคะ สมปักปูมชายครุยสีธรรมชาตินะคะ ลายใหม่ค่ะ เป็นลายใหม่นะคะ แบบนี้นะคะ เป็นสีธรรมชาติสวยๆนะคะ สีธรรมชาติค่ะ ผืนละ สามพันหกร้อย บาทนะคะ ผืนละ สามพันหกร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผ้าผืนนี้ ห้าตะกอนะคะ สีธรรมชาติสมปักปูมนะคะ ห้าตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะ สมปักปูมชายคลุยนะคะ สีธรรมชาติค่ะ วันนี้นะคะนำเสนอผ้า คละกันนะคะ ให้ทุกท่านได้เลือกรับไปดูแลนะคะ สนใจผ้าไหมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ